นี่ครับปลา ให้เรียกปลาครับ
มันต้องมีไอ้ที่ตีเคาะ
ไม่
ให้เรียกปลาด้วยนะ
ได้ยินเสียงคนเดินนี่ไง
มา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 
นี่ นี่กล้วยกล้วยกล้วยนี่เยอะแยะเลย
นี่ไงนี่เออเนี่ยเอาหน่อเนี่ยไปปลูกเลยเนี่ย
นู่น เนี่ย เดี๋ยวจะเอากล้วยไปปลูก ที่
เอามามามาไอ้ให้มันขึ้นหน่อยก็ได้มั้ง
ให้มันอยู่ฝั่งนี้นะ
กอเออ
ให้มันให้ดินพังนะ
อืม
นี่หญ้านี่หญ้านี่
มามามาอุ้ยหญ้านี่น่าตัดไปให้วัวนะ
ใช่
เนี่ย
อ่ะให้อาหารปลาเหอะ
มามามาอ้าว
มานี่ตัวใหญ่ก็ข้ามมุดท่อมาครับ ตัวใหญ่มาอยู่เยอะมัน
อืม
มาแล้วเยอะครับ10,000 ตัว
มา
แต่ จะไปใครมีปลาหมอคางดำก็ไม่ต้องมาลงนะครับ <laughs> เดี๋ยวขยายพันธุ์ไม่ทันอีก เดี๋ยวขยายพันธุ์เร็วอีก นี่ผักตบชวานะท่านผู้ชม ล็อกไว้อย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ยเจอแดด
ไม่ต้องเอา
มาก
แมคโครเล็กมาลง
ๆนี่มาแล้วนี่ดูเยอะมากเลยฮะ
เอา
นี่ตรงนี้พอ
อุ้ย
โอ้หล่นแค่ตรงนี้ก็ได้
เอามาใกล้ๆหน่อย อุ้ยตัวใหญ่ก็มีน่ะ
นี่โอ้ มันมุดท่อมา
มาได้ไงตัวใหญ่
มันมุดท่อมา นี่ท่านผู้ชม10,000 ตัวนี่น้องเต้ให้ทุกวันครับ ตัวเล็ก ใกล้หมดยัง นี่อยู่ทั้งบ่อมาค่อยๆไม่ต้องให้เต้นู่นเฮ้ยมีปลานู่นดูดิ
เยอะเลย นี่ปลาอะไรเนี่ยปลาสีเหลืองคือปลาอะไร
ปลาอะไรนะ ที่เหลืองปลาได้ไงที่บอก ผมมาแล้วเนี่ยดูดิ ได้ยินเสียงคนเดินมาแล้วมันรู้เลย อันนี้ ปกติดินเดินไม่ได้นะครับถ้าเรา ไม่ใช้ทรายก้นบ่อ มา อู้ดูนะครับขึ้นมากินใหญ่เลยลี่นู่นดูดูดูนู่นนู่นลี่ดูดู ขึ้นมาเต็มบ่อเลย
เยอะเกิน
10,000 ตัว10,000 ตัวสำหรับบ่อนี้ครับ ถ้าอยากได้ล้านตัวก็ต้องเอาปลาอะไรมานะ
ปลาหมอคางดำ
นี่ตัวใหญ่ๆมานี่
อุ้ยตัวใหญ่มาได้ไงเนี่ย
ตัวใหญ่ๆมาเยอะมุดท่อมาเราใช้ท่อ BBC นะครับ
แล้วมันไม่เห็นตั้งขึ้นเลย
นู่นไงก็เห็นไหม
ทำไมมันไม่สูง
ก็น้องมันงัดไว้ให้น้ำไหลพอดีไง มันปรับระดับ
จะไหลทำไมอ่ะ
ก็เผื่อน้ำข้างนอกไง
อ๋อจะเผื่อน้ำของเรามันก็ตั้งขึ้นไม่ให้มันไหลออกสิ
ไม่ก็ใช้ผ้านั้นปิดอยู่ตะข่ายไง ไม่ไรตะข่ายปิด
ให้ไหลออกไปข้างนอก
ถ้าน้ำข้างในมันขาดไงให้ไหลออกมาข้างนอกไง ไม่เป็นไรรู้อยู่เดี๋ยวเทพมาดูทุกวัน นู่นมาโอ้โหดูดิ บนผิวน้ำ มาเร็วเร็วเร็ว นี่ครับพอแค่เดินมาได้ยินเสียงคนเดินมาแล้ว วิ่งมาเลยครับเนี่ยพูดพูดพูด
ตัวใหญ่ก็เยอะนะ
ใหญ่มาข้ามมาเยอะ แต่ที่แน่ปลาช่อนต้องมาแน่ๆโอ้ดูมันขึ้นมากินนี่นู่น อย่างสวยเลย นี่ มาแล้วใกล้หมดยัง
ยัง
เดี๋ยวยังไม่สุดเอาให้สุด เนี่ยแค่เดินมามันก็นะอุ่นตัวใหญ่ตัวใหญ่เต็มเลยนะ นี่ตัวใหญ่มาเต็มเลยเนี่ย นี่ตัวใหญ่ข้ามมา นี่ลี่ตัวใหญ่เต็มเลย
อืมตัวใหญ่มาอ๋อมันข้ามมาจากบ่อนู้น
ใช่ อันนี้รองเท้าผมเองไว้นี่ ขอบคุณน้องเต้ครับน้องเต้ทีมงานช่างงอนครับ แห่งบ้านส้มปล่อยนี่มา นี่ไงเขาเอานี่ โอ้
ก็ในเมื่อตอนนี้ระดับน้ำข้างในมันสูงอ่ะทำไมไม่ตั้งขึ้น
อ๋อมัน ไม่เป็นไร
ระดับน้ำมันสูงกว่าระดับน้ำ
ตั้งขึ้นก็ได้ไม่ช้า
คลองอ่ะแล้วทำไมไม่เอาตั้งขึ้นล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ท่อตรงนี้ เดี๋ยวต้องรอ อันนี้หลักเขตนะหลักเขต หลักเขตหลักเขตอยู่ในนอกนู่นนี่อุ้ยลี่ นี่ไง ไหลมาแล้วลี่โอ้นี่ไง ลี่ผักตบชวา
นี่
เต็มเลยนี่
เออแล้วมันอยู่กับหญ้ามันอยู่ได้เว้ย
นี่ครับไอ้นี่แหนแดงโอ้โห มันไหลเนี่ยมันไหลเข้านั่นน่ะดันมาเนี่ยแหนแดง นี่แหนครับต้องอยู่กับคู่กับมีอะไรบัง โอ้ยนาตรงนี้ก็มาสับหญ้านะ อ๋อนี่นี่ตะข่ายข้าม นี่ ไม้ ผัดข้ามไปดูนาไง
ข้าม
นี่ <laughs> ผมเปิดน้ำเข้า นี่บรรยากาศ สวยไหมท่านผู้ชมสวยไหม นี่ตรงนี้ถ้าจะทำร้านอาหารทำร้านกาแฟ พี่น้องว่าไงครับนี่ ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขอ กรมชลประทานเขียนแบบทำทางเข้านี่ ที่ถนนดำดินดำครับ บรรยากาศนี่นะทำเสร็จ นี่บรรยากาศเป็นไงครับท่านผู้ชม นี่ปลาเต็มไปหมดผักตบชวาอยู่นี่สวยๆเดี๋ยวเอาผักตบชวานี่ไป เดี๋ยวจะเอาตักเข้ามาเข้าไว้ในบ่อปลา บรรยากาศครับยังตะวันยังไม่ตกดิน นี่เดี๋ยวจะทำทางเข้าตรงนี้นะครับขอต้องเขียนแบบก่อน นี่เสร็จแล้วก็ตรงนี้นะจะเป็นร้านกาแฟร้านอะไรนู่น ทางเข้าตรงนี้แหละครับนี่ถนนดำ เสาไฟฟ้านี่ศาลปกครองเห็นไหมครับ นู่นครับหลังคาศาลปกครองนู่น ศาลปกครองจังหวัดนครราชสีมาครับ บรรยากาศ คนผ่านไปผ่านมาตลอดนะครับนี่คลอง ทุ่งนาเป็นไง นี่ดูปลามาดิมา โอ้ชอบดูปลาครับปลานี่ ขึ้นแล้วถนนนี่ถ้าได้ระดับนี้กำลังสวย มาแล้วครับ นี่หอยเยอะครับปลาเยอะผักบุ้ง ธรรมชาตินี่ให้มีน้ำอย่างนี้เดี๋ยวผมตรงนี้ช่างเท่เดินช่างไฟมานี่ตรงนี้ ต่อดูดน้ำร่องนี้ขุดจากร่องนี้ มาร่องนี้ดูดน้ำจากคลองชลประทาน เสร็จแล้วดูดใส่ท่อแล้วก็ดันเข้านี่แล้วก็จะถึงทั้งหมด4บ่อด้านในนู่นแหละครับเชื่อมกันหมดด้วยท่อ6 นิ้ว ปลานี่ ปีเดียวหญ้าเริ่มขึ้นแล้ว นี่ปลา สวยงามครับ แนวถนน ยังต่ำอยู่นิดนึง มีปลา บรรยากาศท่านผู้ชม เย็นๆเนี่ยดูดิทางเข้าโค้งหนองนาชินโจฝั่งนี้นะครับฝั่งถนนดินดำ เดี๋ยวจะไปขุดกล้วยนี่ ทางนี้นะครับเราต่อท่อเนี่ยท่อนี้ครับ กันไม่ให้ปลาออกครับ เดี๋ยวเดินไฟมาจากนู้นนะครับจากโค้ง จากบ้านนะครับเดินไฟมานู่นนะครับนี่เดินมาตามเสานี่ครับเนี่ย เดินมาทางนี้ ทางนี้ตั้งใจไว้ว่าจะทำร้านกาแฟเนี่ยตรงนี้ครับ เชื่อมถนนจากชนมา เจ้าขอถนนเข้าเสร็จปุ๊บเนี่ย ถนน รถผ่านไปผ่านมาตลอดครับ ทำร้านอาหารนั้นเป็นที่ของเราเองครับทำ นี่ตรงนี้ทางเข้า นะ แล้วนี่ตะวันตกดินนี่ตะวันยังไม่ตกดินนะครับ ชมปลานั่งทานเบียร์เย็นๆอะไรกับข้าวนะครับทำไม่กี่อย่างอย่างสองอย่าง นะ นี่ตรงนี้เลยครับ ห้องน้ำข้างหลังนี่ที่ ตั้งใจจะทำลาดยางเล็กๆไว้ให้จ็อกกิ้งปั่นจักรยานนี่ครับระยะทางประมาณนี้ ครับ รถผ่านไปผ่านมาตลอดเนี่ยครับท่านผู้ชม เป็นผ่านไปอีกอำเภอหนึ่ง ผ่านไปผ่านมาตลอดรถนะครับ ก็คนทำงานผ่านตรงนี้เป็นทางลัดครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ขายของที่ของเราเองเนี่ยทำทางเข้าอะจบแล้ว แล้วก็นั่งดูปลา ปลาก็บ่อนี้เพิ่งขุดไปครับ ที่ประทีปรุ่งเรืองหมื่นกว่าตัวฝั่งนู้นอีก 3-4 บ่อครับ ตัวใหญ่นะครับทุ่งนาลงจิบกาแฟอะไร ถ้าหน้าหนาวหน้าฝนหน้าทำนาหน้าหนาวก็ บรรยากาศก็จะดีหน่อย นะ นี่ยายก็อยาก early แล้วครับ
สวยมากเลยนะ
ครับ
ข้าว
อันนี้พูดถึงทุ่งนานะครับสวย ยายแกจะ early แล้วครับแกบอกแกเบื่อแล้ว คุณยายเห็นคุณยาย
โล่งเลยหัวโล่งหมดเลย
เดี๋ยวแกจะกระโดดน้ำเราจะไม่รู้แกถ้าแกบอกโล่ง <laughs> นี่ตอนวันนี้เดี๋ยวเราจะเอากล้วยพันกล้วย
ตายเป็นเตี้ยเฉย
เตี้ยสิมันต้องขยับขึ้นนิดหน่อย นี่ต้นไม้นี่ตอนแรกผมจะตัดทิ้งแล้วครับไม่ตัดเพราะนกมันเยอะมากมันกินปลาเอาไว้สวยเฉย สวยเฉยเนี่ยครับตอนนี้สวยเฉย โอเคครับ คลิปนี้อำลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนครับโคกหนองนาชินโจสวัสดีครับ
หมู
นี่ดูปลาไปเดี๋ยวไปขุดกล้วยครับกล้วยฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวจะเอากล้วยไปขยายพันธุ์ต่อครับสวัสดีครับ
เนี่ยเก็บผักตบมาโยนนี่